สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของนิเคอิเช้าบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบ มีนาคมปี หกหก นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับนิเคอิเช้าตัวเด่นก็คือ สองกับห้า แปดกับหนึ่ง สองศูนย์ สองหนึ่ง สองห้า สองแปด สองเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า เด้อ จับคู่ก็สองห้า ห้าสอง สองหนึ่ง หนึ่งสอง สองแปด แปดสอง ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า เนาะ ห้าสองแปด สองแปดหก แปดหนึ่งห้า แล้วก็แปดหนึ่งหกนะคะ จับคู่ก็สองห้า ห้าสอง สองแปด แปดสอง ห้าหนึ่ง หนึ่งห้า แปดหนึ่ง หนึ่งแปด เนาะ ก็ขอเพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ ต่อไปบ่าย สี่กับเจ็ด สามกับหก เราจับเลขคี่ให้เด้อ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามหก สามเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ถ้าเป็นสี่ก็สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่หก สี่เจ็ด นะคะ หกก็หกศูนย์ หกสอง หกสี่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า จับคู่ก็สี่เจ็ดสามหก สี่สามเจ็ดหก สามเจ็ดสี่หก เนาะ สามหกสี่ หกสี่เจ็ด สามเจ็ดหนึ่ง หกสี่สอง จับคู่ก็สี่หกหกสี่ จับหันเอานะคะ ทั้งสองแนวทางนะ อย่าลืมบ่ายลุ้นเช้า เช้าลุ้นบ่ายเนาะ ใครจะลุ้น วี ไอ พี ก็จับคู่ลุ้นเอานะ โชคดีทุกคนทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ